รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุ100 ปี
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันกับช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานเฮ็ดหยังน้อตามื้อนี้
เดี๋ยวใส่นี่ไว้ก่อน แล้วแต่เนื้อมื้อนี้เฮ็ดลาบปลามื้อนี้ลาบปลาตะเพียนใหญ่
ลาบปลาตะเพียนใหญ่โอ้ยพี่น้องเบิ่งมันเป็นตาซังตาซังแพนด้านี่
แต่เนื้อมัน
มันอยู่ใกล้คนมันเป็นตาซังอีกบักหนึงอยู่นี่ นี่
แต่เนื้อ ปลาตะเพียน
พูดน่ะ ลาบพูดน่ะแพนด้า นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องลาบปลาตะเพียนเป็นลาบสุกกันบ่ตายเฮ็ดลาบสุก
ลาบสุกลาบสุก ปลาลาบสุกพี่น้อง
ลาบปลาตะเพียนนะครับเป็นลาบสุกพี่น้องเห็นต้นกระบองเพชรบ่พุ่นนะ บ่รู้ว่ากินได้หรือบ่ได้นะครับแต่ว่าบ่กินนะครับ ลาบเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ว่ามัน ลาบขั้นตอนการเฮ็ดจั่งใดอันนี้เราสิเอาไปเฮ็ดหยัง
ต้มสดซดน้ำ ต้มซดน้ำ พวก เอาแต่เนื้อมันเนาะขี้มันก็เอาทิ่มแล้ว
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า
หัวมันเฮาก็
ลาบเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับผม
มาครับพี่น้องมาที่นี่นะครับโอ้ยมื้อนี้บ่ได้กินอยู่ข้างนอกนะครับก็ลาบปลาของเฮาแซ่บๆครับอันนี้เป็น น้ำต้ม น้ำต้มที่ แร่นะครับกลางของมันแหละครับเอามา ต้มแซ่บแซ่บๆผักเฮามี มะระครับผม มีมะระมี สลัดครับ มีบักเขือพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน แซ่บนัวแซ่บนัวนำกันครับมื้อนี้ ได้หลายคักครับ แซ่บ ซดน้ำ มีแฮงครับ สุดยอด เป็นมะระขี้นกครับ ว่าสิถ่ายตอนตาเฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่าผมคาอาบน้ำอยู่ <laughs> มันก็ ลาบธรรมดานะครับ บ่ได้เฮ็ดยากดอก
นอนเฮียงกันอยู่เพิ่น คุยดีแท้
มานอนเฝ้าเฮาเลยครับตอนนี้ แพนด้า มึงนี่
ไปเงาเขา เขาเดียวกูมันนอนอยู่ติดก้นรถ ติดปีก บอกใกล้ๆ เลย
แซ่บครับ คือเฮาต้มซดน้ำมันซื่อๆ นะครับ เว้าง่ายๆ เพราะว่าเนื้อมันเนี่ย เฮาเอามานี่เรียบร้อย เอามาลาบเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมกินคนเดียวนะครับเด้อ มันก็เลยตรงซื่อๆ นะครับ ก็เลยตรงได้เพราะว่าแบ่งไปเรียบร้อย มันแบ่งไว้ดอก เพิ่นกินก่อนแล้ว เพิ่นละแบ่งไว้ให้ <laughs> เริ่มสีเหลืองแล้ว หลายมื้อแล้ว ซดน้ำลองมีแฮงครับ มีพี่น้องว่าเห็นนั่นถ้วยเนี่ย คิดพ้อตอนฝึกสอนว่าซั่นว่า ตะกี้ผมก็ใส่แต่ถ้วยอันนี้แหละครับ ถ้วยใส่นี่แหละครับ
แซ่บ ฝีมือตาผมเอง เพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บๆ พี่น้อง แนวพวกประเภทปลานี่ตา สุดยอดเลย ลาบเหนียวปลาตอง ลาบปลา จั่งซี้แซ่บ สุกแล้วนะครับเด้อ นี่ เดี๋ยวพี่น้องสิสงสัย บ่ได้กินตำบักหุ่งกับตำข้าวปุ้นหลายมื้อแล้วครับ คิดอยากละ สิจัดอยู่ โอ้ แสบมือพี่น้องเอ้ย มือบาดเท่าใดบุ สุดยอด แซ่บพี่น้องแซ่บ <coughs> บ่เห็นผักมันเป็นบ่งามนะพี่น้องเนาะ <laughs> ยำไปก็เค็ดแข้วไปครับพี่น้อง จะเป็นหยัง กินทรงฟ้าวซื่อนะครับพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมก็กินธรรมดาเจ้าของนั่นล่ะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า เอ้ย คือกินฟ้าวกินฮนแท้ <laughs> แก้ตัวไปก่อน ใส่เล็บแกะบ่ได้ซั่นเด้ครับ มันเจ็บ เลยได้กัดก่อนเลย แซ่บหลาย โดนๆ มันจั่งได้กินครับ เดี๋ยวคุยเบิดครับพี่น้อง เสียดาย เพราะว่ากินเบิดทุกคนแล้ว คุยบ่ได้ครับ ต้องใส่ข้าวคุย <laughs> สุดยอดครับ อิ่มพอดีครับ อิ่มพอดี พี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผมที่เข้ามาติดตามช่องยูทูบของผมนะครับ จั่งใดก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะครับ พี่น้อง จั่งใดก็ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันนะครับ เอา พ้อกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ